หนูดีใจมากที่โมบายได้เป็น center แล้วก็เหมือนว่า Sukida จะไม่มี เอ็ม วี เพราะมันเป็นเพลงรอง ปกติเพลงรองอ่ะมันจะไม่มี เอ็ม วี แต่ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นกึ่งกึ่งช่วงระยะเวลาท้ายๆแล้วที่แบบจะอยู่แบบใน บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท สี่ก็รู้สึกว่าเอาจริงๆเพลงนี้มันเหมาะกับ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท มากกว่า เออ เพราะงั้นหนูก็จะไปอยู่ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นะคะ แล้วหนูก็จะเอาเพลงนี้ไปให้ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เต้นด้วย <laughs>
หัวเราะเซวาตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายมาตะโกนเอาร้องให้ดังออกมา
เห็นแล้ว หนูเห็นโมบายพี่เป้พี่น้ำหนึ่ง แล้วก็สิตาเต้นมิวจิกี้ แล้วก็เห็นคลิป <laughs> ตอนเข้าวัดวันก่อนด้วย อ่ะ อย่างน่ารักเลย ใช่ใช่ใช่เห็นสิตาเต้นแล้ว น่ารัก spoil ซิงสิบให้ฟังหน่อย หนูดีใจมากที่โมบายได้เป็น center เพราะว่ามันเป็น มันเป็น feeling ที่แบบ จริงๆแล้วหนูรู้สึกว่า member ทุกคนอะสามารถแบบเป็น center ได้จริงๆนะ เรารู้ หนูรู้สึกว่าทุกคนมี potential แล้วก็มีความสามารถที่อยู่ในตัวเอง แต่ว่าด้วยความ โฟร์ตี้เอท Group มันเลยอาจจะทำให้ทุกคนไม่ได้แบบดึงความสามารถตรงนั้นออกมาใช้อย่างเต็มที่ แต่จริงๆแบบ ไทยแลนด์เนี่ยมันเป็น มันเป็น มันเป็นวงที่ทำให้พวกเราได้แบบดึงความสามารถของพวกเราออกมาใช้แบบเต็มที่ แต่ไม่รู้ทุกคนจำ reaction หนูวันนั้นได้เปล่า คือมันไม่ใช่ reaction ที่มันอัดมานาน คือมันแบบว่ามาก่อนที่จะมีการประกาศให้แฟนคลับรู้อีก คือมัน real แบบ real มากๆนะ โมนั้น moment นั้นคือมัน real มากๆ ไม่ได้เป็นการแบบว่าประกาศแล้วก็มานั่งอ่านว่าแบบ reaction น้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ คือมันมาก่อนหน้านั้น แล้วแบบหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทุกคนถึงมองว่าสีหน้านั้นมันคือสีหน้าดีใจ ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าสีหน้านั้นมันคือสีหน้าดีใจหรอ <laughs> ฮะ ได้หรอ แต่ได้ก็ได้ เออ คือมันไม่ใช่มีม มันคือ ฮะ มันคือความรู้สึกแบบ เออ หนูก็อธิบายออกมาไม่ถูก แต่มัน มันไม่ ไม่ได้ใช่อะไรอย่างนั้น เอิม เพราะว่าสี่ก็รู้สึกว่าเอาจริงๆเพลงนี้มันเหมาะกับ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท มากกว่า จริงๆแล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบ ฮะ ทำไมถึงมาอยู่กับ บี เอ็น เค อะไรอย่างเงี้ย อ่า ไม่ไม่ไม่จริงๆแล้วก็รู้สึกดีใจ แต่ว่าอยากเห็น ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เต้นเพลงนี้ ใช่ รู้สึกแบบว่าอยากให้แบบ ซี จี เอ็ม ได้เพลงนี้มาก ทีเนี้ยก็เลยบอกพี่ลีนาว่าแบบ เออ เออเนี่ยอยากเห็น ซี จี เอ็ม เต้นเพลงนี้จังเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย พี่ลีนาก็เลยบอก เออ อะไรสักอย่างจำไม่ได้เหมือนกันว่าพี่ลีนาบอกว่าอะไร ใช่ เออ เพราะงั้นหนูก็จะไปอยู่ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นะคะ แล้วหนูก็จะเอาเพลงนี้ไปให้ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เต้นด้วย ฮะ อะไรพี่เชอร์เลือกอะไร หนูไม่รู้ว่าพี่เชอร์แบบว่าน่าจะเดาๆได้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันเลยอาจจะอาจจะอาจจะเดาได้มาแล้วว่าแบบ เอ้ย อาจจะได้อ่าขอบคุณค่ะ แต่จริงๆนะตอนนี้หนูก็ไม่ได้มีแบบความรู้สึกที่แบบจะแบบอย่างนั้นแล้วอ่ะจะเรียกว่ายังไงดีอ่ะคือดีใจ แต่ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นกึ่งๆช่วงระยะเวลาท้ายๆแล้วที่แบบจะอยู่แบบใน บี เอ็น เค สี่สิบแปด เพราะงั้นแบบไม่ว่าจะทำอะไรก็รู้สึกว่าอยากเต็มที่กับทุกอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ชอบสิ ชอบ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 สกิดาเหมือนกัน แต่ว่าอยากให้ทุกคนแบบรอฟังซิงเกิลสิบ เพราะว่าไม่รู้ว่าคนอื่นพูดไปหรือยังนะ แต่ว่าสำหรับหนูอะหนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเพลงที่ดี แล้วก็แบบเฮ้ยเออว่ะ ดีมากแบบสำหรับ Image บี เอ็น เค อยากให้แบบดู ฮะ อ๋อ ยัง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  เห็นแล้วแก๊งห้องดำ เห็นแล้วเห็นแล้ว ทุกคนเนี่ยมาช้า มองไปตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วว่าเห็นแล้ว น่ารักมาก เออ หนูยังไม่รู้อะไรเลยอ่ะ แบบไม่ค่อยรู้อะไรเลย เพราะว่าพอแบบเป็นช่วงโควิดใช่ไหม เราก็ไม่ค่อยได้มีแบบไปออกอีเวนต์อะไรเงี้ย เออเลยแบบไม่ค่อยได้ไปเต้นกับ member บ่อยๆ ยัง บอกว่าอีกนาน อีกนาน อีกนาน ยังยังมีแบบ member อีกหลายคนที่เราแบบอยากเห็นเขาแบบติดเซม อยากเห็นเขาเต้น อยากเห็นเขาร้องอะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่าแบบ ซี จี เอ็ม แบบ support พี่ลีนะอยู่ support พี่ลีนะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ เอ้ย เขาเป็นคนที่เหมือนแบบยังไงดีอะอยากเห็น member เติบโตขึ้นมาในแบบนี้นี่อะไรอย่างงี้นะ รู้สึกว่าแบบโมบายน่ารัก ก็หนูรู้สึกว่าเออเพลงนี้ดีดีมากแบบเหมาะกับโมบาย หนูว่าโมบายทำได้ เพราะว่าโมบายคือโมบาย the best จริงๆเราไม่ค่อยอยากให้ทุกคนใช้คำว่าแบบคนนี้คือ center ที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ว่ากับใครก็ตาม เพราะว่าเอาจริงๆนะ ไม่ต้องให้คนอื่นชมเราก็รู้ว่าแบบ member คนเนี้ยดีอะไรอย่างงี้ เราเล่นเราเล่นเราเล่น แต่มันก็เป็น feel ที่ทุกคนเขามีแบบความแบบความสามารถมีคุณค่าในตัวของเขาเอง เพราะงั้นอย่าแบบใช้คำพูดอย่างนั้นเป็นเชิงว่าแบบคนอื่นไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นแบบไม่อยากให้คนอื่นเขาเห็นแล้วเขารู้สึกว่าแบบเขาแบบไม่ดีหรออะไรอย่างนั้นอะไม่ประกาศประกาศอะไรหน้ามาเตอร์ขนาดนี้ปะโถใช่ทุกคนมีดีเป็นของตัวเอง ก็เลยรู้สึกอยากให้ทุกคนแบบว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ support ทุกคนแบบเท่ากันได้อะไรอย่างนั้น แต่ว่าเอาจริงๆไม่ว่าทุกคนจะแบบอยู่ตรงไหนอะมันก็ดีทั้งนั้นแหละ จริงๆแบบหมายถึงแบบเขาอะมีความสามารถในตัวของเขาเพียงแค่ว่าเราจะสามารถรับรู้ถึง member คนนั้นได้หรือเปล่า เราจะสามารถรับรู้ถึงความรู้สึกถึงความตั้งใจของคนคนนั้นได้หรือเปล่า เพราะงั้นก็อยากให้ทุกคนรัก แล้วก็เรียกว่าไงดีอะ support member หลายๆคนไปพร้อมกัน เพราะว่าหนูเองก็มี member คือถึงแม้หนูจะเป็น member เองนะ หนูก็อยาก support member ทุกคนแบบ ก็ตอนแรกคิดอยู่เหมือนกันว่า เอ้ย เราสามารถแบบไปทำงานเบื้องหลังได้ไหมอะไร เพราะว่าอยากแบบเป็นคน support member เองบ้างเงี้ยอยากแบบเป็นหนึ่งในคนที่สามารถจะสามารถ support ได้เพราะว่าตอนนี้หนูอยู่ในฐานะ member ใช่ไหมแล้วแบบจะพูดอะไรออกมาทุกคนก็จะรู้สึกก็แบบใช่สิก็เธอพูดได้นี่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยก็เลยแบบเอ้ยถ้าเกิดวันหนึ่งฉันสามารถ grad แล้วฉันจะสามารถพูดเรื่องนี้ได้อย่างเต็มปากเต็มคำหรือเปล่านะว่าฉันจะแบบกลับไป support เขากลับไป support วงไว้แบบฉันเคยอยู่อะไรเงี้ย support คนที่ฉันอยากจะ support แบบหลายๆคน member ทุกๆคนที่หนูแบบรักแล้วก็เคารพเขาที่เราแบบอยู่ด้วยกันตลอดมาหรือว่ารวมไปถึงฝั่ง ซี จี เอ็ม ด้วยเหมือนกันที่แบบอาจจะยังไม่เคยได้แบบรู้จักกันอาจจะแบบไม่ได้มีโอกาสแบบอ่าเป็นส่วนหนึ่งของเขาแต่ว่าก็รู้สึกอยาก support ด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยไม่เป็นชีให้นี่น่ะไม่เอาไม่เออ no โอ้ยตายแล้วขอโทษค่ะ <laughs> ไม่น่าจะดูแลได้นะไม่น่าจะดูแลใครได้นะไม่ไม่หนูรู้สึกว่ามาลิแบบมีความดีในแบบของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ฟังแล้วโอ้โหหนูขายมาลิขนาดนั้นเดี๋ยวตีเลยบอกเลยว่าดีมากแสงสีเสียง the best มากใช่พี่ลิดาน่ารักมากยังจำได้เลยที่แบบเขาคุยถึงแบบเออยังไม่ได้ดูคือจริงๆวันนี้กะจะไปดูค่ะแต่ว่าวันนี้เพิ่งเลิกงานแล้วปรากฏว่าเวลามันทับซ้อนกันพอดีแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดจะไปให้แจ้งก่อนล่วงหน้าแล้วด้วยความที่แบบเวลามันเทกันมันเลยแบบไม่ได้แจ้งก่อนล่วงหน้าคือถ้าเกิดจะบึ่งไปก็คือใกล้จบ stage แล้วก็เลยไม่ได้ไปดูเลยเอ๊ะวันนี้หรือเปล่านะใช่วันนี้สิเพราะว่าเช็คเวลาอยู่แต่หนูแบบเอาจริงนะอีกใจหนึ่งหนูก็รู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่เป็น บี เอ็น เค สักตอนได้ไหมเนี่ยอะไรอย่างนี้เหมือนกันหนูเลยแบบนับถืออะปันสิกรต้องพูดคนนี้ไม่พูดไม่ได้ปันสิกรเนี่ยเป็นบุคคลที่จะตามทัน member มากก็แบบเอ้ย member คนนี้แบบตอนนี้เขามีอัปเดตเขาเรียกว่าใส่ใจเป็นคนที่ใส่ใจกับเออ member ทุกคนมากๆความปันสิกรนะเนาะปันก็จะแบบดูว่าเฮ้ย member ตอนนี้แบบเออทำอะไรอยู่แล้วแบบเอ้ยมีเรื่องแบบนี้นะแล้วเวลามาเจอกันปันเจอเฮ้ยเมื่อคืนเห็นนะเออวันนั้นเห็นนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ทีเนี้ยมันก็เลยจะเป็น feel เออแล้วหนูจะพูดว่าอะไรนะเออแล้วหนูจะพูดว่าอะไรนะเออหนูลืมเลยว่าหนูจะพูดว่าอะไรเออแต่ว่าแถวๆนั้นแหละใช่มันอยู่แถวๆนั้นแหละที่หนูกำลังจะพูดแล้วมันก็อยู่แถวๆนั้นแล้วหนูก็นึกไม่ออกเพราะงั้นเราก็ปล่อยให้มันอยู่แถวๆนั้น <laughs> ใช่ใช่แต่ว่านั่นแหละคือปันสิกรเออแล้วหนูจะพูดว่าอะไรอ่ะนั่นแหละใช่โอ้ fighting ทุกคนสู้ๆทุกคนสู้ๆเออใช่ปันอะปันแบบเป็นบุคคลที่ดีเออใช่หนูจะเล่าอะไรหนูจำไม่ได้แล้วอะแต่ว่านั่นแหละแถวๆนั้นไม่แต่อะไรก่อนปันใส่ใจนะนึกไม่ออกนึกไม่ออกแถวๆนั้นแถวๆนั้นเราปล่อยมันไปนะคะอาระ เอ็น ไฟว์ บี ที เปิดเมื่อไหร่หนูเอาตรงหนูก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าจะจำท่าได้ไหมนะคะเอ้ยหนูยังไม่ได้ดูห้าวเป้งเลยเพราะว่าวันนั้นก็ติดงานแล้วแบบไปไม่ทันอยากดูห้าวเป้งเหมือนกันเพราะว่าเพราะว่ามันน่ากลัวมากแล้ววันนั้นก็งงเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะยังไงนะก็ยังคงงงจนถึงตอนนี้ว่ามันยังไงนะอยากไป The Last Idol ไหมถามจริงๆอยากไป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 มากทำงานด้านการแสดงต่อไหมไม่ เอาจริงๆก็ไม่ หนูไม่เคยรู้สึกมั่นใจในการแสดงหนูเลยสักครั้งนะฮะ แล้วก็อันนี้มันไม่ใช่เรื่องแบบต้องการกำลังใจนะ แต่มันเป็นแบบเฮ้ยเราสามารถทำได้หรือเปล่าอันนี้มันเป็นเรื่องแบบการถามตัวเองเลยนะว่าแบบไม่ต้องให้คนอื่นแบบเธอทำได้อย่างเงี้ยแต่ฉันกำลังถามใจฉันอยู่ว่าฉันทำได้จริงๆหรออะไรเงี้ย ซึ่งหนูรู้สึกว่าถ้าเกิดตัวหนูเองเนี่ยสามารถเรียกว่าไงดีถ้าเกิดสามารถเชื่อใจตัวเองหรือว่าสามารถแบบเฮ้ย believe in myself ได้อะหนูก็อาจจะอยากไปต่อ เออมันก็เลยแบบขอเวลาถามตัวเองก่อนแต่หนูอะตอนเนี้ยไม่ได้มั่นใจในเรื่องนี้เลยเพราะทุกคนไม่ต้องแบบน้องทำได้ก็ได้แต่ว่าหนูอะขอถามตัวหนูเองเถอะว่าหนูทำได้หรือเปล่าไปเอามาจากไหนว่าแสดงดีมันเป็น feel เหมือนกับว่าสมมติเราทำงานชิ้นนึงแล้วเราไม่มั่นใจว่าแบบเราทำงานชิ้นนั้นออกมาได้ดีหรือเปล่างั้นอะแต่ทุกคนบอกว่าดีแล้วแบบเรารู้สึกว่ามันยังไม่ขนาดนั้นเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เรื่องมันเยอะ <laughs> หมายถึงเรื่องมันแบบมันก็มีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่มี plan จะทำงานในวงการต่อไหม คือทุกคนแบบว่ามักจะถามว่าเฮ้ยซิกแกแล้วซิกต้องมี plan แน่เลยเอาจริงๆนะหนู blank มาก เหมือนแบบตอนนี้ต้องการแค่สิ่งที่เรียกว่าอิสระในการพักผ่อน เพราะงั้นถ้าเกิดหนู grad แล้วหนูว่าหนูน่าจะแบบไม่ได้มีแบบอะไรที่อยากจะมาบอกทุกคนเป็นชิ้นเป็นอันว่าฉันจะเดินไปทางสายนี้อะไรอย่างเงี้ย อืมอืมอืมอ่า好きだ見たいですね。ええ頑張りますจะพยายามนะคะ แล้วก็เหมือนว่า Sukida จะไม่มี เอ็ม วี เพราะว่ามันเป็นเพลงรอง ปกติเพลงรองอ่ะมันจะไม่มี เอ็ม วี เพราะงั้นทุกคนอย่าคาดหวัง ยังเต้นไม่ได้ <laughs> เต้นยากมาก เต้นยากมาก Sukida ฮะ ไปเอามาจากไหนว่า mass แล้ว คุณพี่ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ ไม่มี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 อันนั้นมันเป็นซิงเกิลที่เป็นเป็นซิงเกิลแบบเลือก general election แต่ปกติไม่มี ใช่ อย่าเลยอย่าให้มีเลย เพราะว่าถ้าเกิดมี เอ็ม วี ปุ๊บมันอาจจะเป็นแบบระบบญี่ปุ่นที่มี เอ็ม วี แต่ต้องไปซื้อเอาในอัลบั้ม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ไม่น่าจะกลับมาเป็นระบบเดิมแล้วที่แบบเพลงรองไม่มี เอ็ม วี อะค่ะ ไม่เพลงอะไรอะไรนะด้านเพลงเหรอ ก็น่าจะไม่ได้สนใจจะไปเหมือนกัน ดูก่อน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  ถ้าเกิดหนูอยากทำหนูอาจจะทำแต่ว่าหลังจากนี้อาจจะดูก่อนแบบยังไม่ชัวร์เลยอะบอกแล้วว่ามันอีกนานอีกนาน Reborn Reborn แล้วมันเป็นอัลบั้มนี่ Reborn เป็นอัลบั้มไม่ Reborn เป็นซิงเกิลรองจาบาจาเฮ้ยเฮ้ยเออจำไม่ได้เหรอฮะใช่อ๋อใช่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  Reborn ให้พี่ลีนะใช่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 
ไปแล้วจ้าไปแล้วนะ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 ปีโป้แม้ที่ว่ามันจะมีปันที่ดีตอนนี้ฉันไม่ต้องการ ไปแล้วนะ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 ปีโป้ที่มาสร้างลืมมันไปจะเบลอไปจางเยอะมาระวัง